สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มกันที่ เขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งใน Premier League อังกฤษครับ เขามหัศจรรย์มากๆและผมปลื้มใจแทนเขาที่สุดเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้กล่าวครับ เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้ร่วมแสดงความยินดีกับเจมส์ แมดิสันครับเพลย์เมคเกอร์คนเก่งของทีมที่ถูกเลือกเป็นหนึ่งในชุดขุนพลทีมชาติอังกฤษในการลุยฟุตบอลโลกในปี 2022 นี้ ฤดูกาลนี้แมดิสันเองนะครับสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทำไปทั้งหมดสถิติยิง 6 ประตูครับกับแอสซิสต์อีก 4 ครั้งจากการลงสนาม 12 เกมใน Premier League อังกฤษจนทำให้แกเรธ เซาเกตนายใหญ่ทีมสิงโตคำรามตัดสินใจเรียกดาวเตะวัย 5 ปีรายนี้ไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในชีวิต เขามีความสุขที่สุดตอนแรกเขาไม่ได้รับสายจากแกเรธ เซาเกตครับเพราะกำลังฝึกซ้อมอยู่เขาเห็นว่ามีเบอร์ที่ไม่ได้รับสายเนี่ยก็โทรหาครับผมเลยอนุญาตให้เขาออกไปโทรกลับเขามีการพูดคุยกับเกเรตอยู่สักพักครับก่อนจะมาด้วยความปลื้มปิติที่สุดมันเป็นข่าวดีสำหรับเจมส์และก็ครอบครัวของเลสเตอร์ของเราครับผมเองก็ได้บอกว่าเกเรตได้เลือกแข้งพรสวรรค์ไปร่วมทัพเพื่อลุยทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดของโลก ผลงานตลอดหลายปีที่ผ่านมาของเขายอดเยี่ยมมากและนี่คือรางวัลสำหรับความพยายามและการทำงานหนักของเจมส์อย่างแท้จริง เขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งใน Premier League อังกฤษครับเขามหัศจรรย์มากๆและผมปลื้มใจแทนเขาที่สุดผมอยู่กับเขามาหลายปีผมเห็นเขาเติบโตและพัฒนาขึ้นมากๆผมบอกเขาเสมอว่าผมอยากจะให้เขาเก่งขึ้นจากนี้เรื่อยๆผมกระตุ้นเขาเสมอมาดังนั้นผมจึงภูมิใจกับเขาจริงๆเขาคือนักสู้สภาพจิตใจของเขาแข็งแกร่งมากๆมันเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศนี้นะครับกำลังมีนักฟุตบอลแบบเขาเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่มีความพยายามเขาเคยติดทีมชาติแค่เกมเดียวแต่วันนี้เขาได้ไปเล่นฟุตบอลโลก เขาจะมีโอกาสที่นั่นเกือบทั้งหมดอยู่ที่ตัวเขาแล้วผมหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลกับทีมชาติอังกฤษครับโรเจอร์ได้ปิดท้ายทั้งนี้ทีมชาติอังกฤษครับจะเริ่มต้นเกมแรกในฟุตบอลโลกด้วยการพบกับทีมชาติอิหร่านครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ติดตามมาด้วยทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับในวันที่ 25 พฤศจิกายนแล้วก็ปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเจอกับทีมชาติเวลส์ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ